โฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะเตรียมยื่นเรื่องต่อสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะให้ดำเนินการสอบสวนการทำหน้าที่ของประธานวุฒิสภาและกลุ่ม สี่สิบ สวที่พยายามผลักดันนายกรัฐมนตรีนอกรัฐธรรมนูญค่ะ นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการประชุมของสวบางส่วนที่ร่วมแถลงข่าวกับองค์กรอิสระเพื่อให้มีการตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลนั้นเห็นว่าการประชุมดังกล่าวที่มีทั้งประธานวุฒิสภาและกลุ่ม สี่สิบ สวเป็นการกระทำที่ไม่มีอำนาจไม่มีรัฐธรรมนูญรองรับเข้าข่ายการกระทำที่สนับสนุนการเป็นกบฏโดยฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยเตรียมยื่นเรื่องต่อสำนักงานอัยการสูงสุดให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยและกลุ่ม สี่สิบ สวตามมาตรา หกสิบแปด ฐานล้มล้างการปกครอง
การกระทำของนายสุรชัย และสมาชิกวุฒิสภาบางส่วน โดยเฉพาะที่อยู่ในกลุ่ม สี่สิบ ว สี่สิบ สว ที่พยายามผลักดันให้เกิดการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ มาตรามาตราเจ็ดตามข้อเสนอของนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้น เป็นการกระทำโดยไม่มีอำนาจ และปราศจากอำนาจตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายรองรับ เข้าข่ายเป็นการสนับสนุนการกระทำความผิดฐานเป็นกบฏ จึงเป็นการกระทำซึ่งให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ โดยวิธีการไม่ได้เป็นไปตามวิธีทางที่ ที่มีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ปี ห้าสิบ นะครับ ซึ่ง อันเป็นการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด วรรคแรก ซึ่งเรื่องนี้ผมและก็ฝ่ายกฎหมาย ก็จะมีการร้องนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยกับพวก โดยจะขอใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด วรรคสอง เสนอเรื่อง ไปยังอัยการสูงสุด
ทั้งนี้ยังเห็นว่าการที่นายสุรชัยประชุมสภาเพื่อหารือข้อเสนอของนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหากบฏนั้นเป็นการประชุมที่ขัดต่อพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมสภาไม่ต่างจากการประชุมเถื่อนพร้อมเรียกร้องประชาชนผู้มีสิทธิ์มีเสียงตามรัฐธรรมนูญร่วมกันร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินการตามกฎหมาย